สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จมาให้ชมอีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมก็มี พระสมเด็จนะครับ ในปีต่างๆนะครับมาให้ชมนะครับ พระแท้พระเก๊ เขาดูกันยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ เอามาให้ชมนะครับ พระสมเด็จแต่ละปีนะครับมาให้ชมนะครับ เราจะไล่จากใหม่ไปหาเก่านะครับ ดูยังไงให้ถึงพระสมเด็จโตนะครับ ผมก็จะมีพระเก๋มาให้ชมด้วย พระองค์นี้เป็นนะครับ เป็นพระสมเด็จนะไม้เลื้อยนะครับองค์นี้ เป็นปี18นะครับองค์นี้ พระแท้ท่านจะ ธรรมชาติของท่านจะสมส่วนนะครับ ตึง ตรงนี้นะ องค์100 ปีนะครับ ท่านจะเก่ากว่านิดหน่อยนะครับ ดูด้านหลังนะจะคล้ายๆกันนะครับ ไปสมเด็จ ปี 2500 และปี 09 นะครับตรงนี้ ด้านหลังจะเหมือนกันเลยนะครับ นี่คือพระสมเด็จหลังปี 2500 นะครับ แล้วพระที่ ก่อนปี 2500 ครับ เป็นพระองค์นี้ ปี 95 นะครับ ท่านจะเก่ากว่านะครับองค์นี้ เราไปส่องดูเลยนะครับ ดูเนื้อท่าน จะมีความ นุ่มและ แข็งในตัวนะครับตรงนี้ เมื่อเทียบกับพระ ปี 2500 นะครับ เพราะท่านยังใหม่อยู่เลย พระในปี 2500 นะครับ พระท่านยังไม่แกร่งนะครับ ยังมีความเปียกอยู่นะครับ แต่พระปี 95 นี่แข็ง จะมีความแข็ง เนื้อท่านจะเต่งตึงนะครับ จะไล่ไปเลยนะครับผม ไล่จากความใหม่ไปหาเก่านะครับ เรามาชมปี ตรงนี้จะเป็นปี 85 นะครับตรงนี้ ตัวเนื้อท่านจะมันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เทวดานะครับตรงนี้ พระท่านจะมีความฉ่ำ85 กับ 95 จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ 85 จะแห้งกว่านะครับ 95 ยังมีน้ำมันนะครับยังไม่แห้งนะ เรามาเทียบอีกองค์หนึ่งนะครับ ของหลวงปู่ภูนะครับ ปี 85 เหมือนกันครับเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ไปที่แหวกม่าน ไปที่ แหวกม่านตรงนี้นะครับ แหวกม่านตรงนี้จะเก่ากว่านะครับ เนื้อท่านจะจัดมาก นี่เป็นพระสมเด็จจุกป่าแล้วนะครับตรงนี้ เนื้อท่านจะจัด ถ้าไปถึงยุคสมเด็จตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยจะถึงยุคเลยนะครับตรงนี้ เนื้อฉันจะมีความแกร่ง และแห้งนะครับ จะมีรอยยุบ รอยย่นของมวลสารนะครับตรงนี้ แล้วเราก็มาดูพระเก๊นะครับ นี่เป็นพระเก๊นะครับ พระแท้จะมีความตึงครับธรรมชาติจะตึงกว่านะครับ พระเก๊จะมีความหด ย่นไปนะครับ เพราะ เป็นพระที่ผิดธรรมชาตินะครับ ดูองค์ไป นี่ก็เก๊นะครับเทียบกับ95ได้เลย นี่ก็มีความหดนะครับ ในตัว ไม่เป็นธรรมชาตินะครับพระองค์นี้ เทียบกับ95ยังไม่ได้เลยนะครับ ดู ความเก่าไม่ถึงนะครับ พระเก่าไม่ถึงพระสมเด็จนะเก๊หมดเลย เก๊นะครับ ความเก่าไม่ได้นะครับ แต่พระที่ถึงกันนะครับเนื้อจะคล้ายๆกันเลย ตรงนี้จะได้นะครับ วัดเกต เนื้อท่านจะใกล้เคียงกันเลยนะ มีความใกล้เคียงกัน ไปดูใกล้ๆนะ เนื้อท่านจะเป็นงาช้างแล้วนะครับ ดูองค์ต่อไป เนื้อท่านจะจัดแล้ว พระสมเด็จดูง่ายๆนะครับ เทียบความเก่านะครับ ถ้าเนื้อไม่ใช่ ความเก่าไม่ได้ ธรรมชาติไม่ได้นะครับ คัดออกได้เลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูพระแท้นะครับ ท่านจะเต่งตึงนะครับ เข้ากัน ท่านจะเป็นสูตรเนื้อเดียวกันนะครับ แตกต่างตรงที่ความเก่า ตรงนี้เก่ากว่าครับถึง11อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ85นั่นเอง ปี85 95เนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ อันดับแรกนะครับดู ที่ความเก่านะครับ แล้วก็ดูที่สูตรเนื้อนะครับ ถ้าเนื้อเก่า ธรรมชาติได้นะครับ ก็พระแท้นะครับ พระแท้จะ แตกต่างจากพระเก๊นะครับ ตรงที่ สภาพนะครับ พระแท้จะเต่งตึงกว่านะครับ พระเก๊จะมีความหด และแข็งกระด้างนะครับ วันนี้ก็ ใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ดู ง่ายๆนะครับ ดูจากความเก่าก่อนนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาตินะครับขององค์พระนะครับ พระแท้พระเก่านะครับแตกต่างกัน แตกต่างกันที่เนื้อ และ ความเต่งตึงนะครับ พระแท้จะตึงนะครับ พระ เก๊จะหดนะครับ ตรงนี้ก็จะหด เราต้องดูธรรมชาติให้เป็นด้วยนะครับ มีความหด ผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับ ใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ